ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาสัมภาษณ์พี่แมน ผู้สมัครสสปทุมธานีเขต1เบอร์5ครับ ปัญหาของปทุมเนี่ยผมว่าจังหวัดปทุมเป็นเมืองใหญ่ ผู้คนมากหน้าหลายตาที่มาอาศัยปทุม วันนี้มันมีปัญหาแน่นอนพี่แมนครับเราสามารถที่จะผลักดันอะไรได้บ้าง เพื่อแก้ปัญหาให้กับ คนที่อยู่ปทุม ถึงแม้จะไม่ใช่คนปทุม แต่มาอยู่ปทุมผมก็คิดว่าเป็นพี่น้องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัญหาของปทุมมีอะไรบ้างครับ เราจะแก้อะไรได้บ้างครับผม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าปัญหาปทุมเนี่ย นโยบายแรกของผมนะครับถ้าได้รับเลือกเข้าไปเนี่ยเสียงสะท้อนของประชาชนในเมืองปทุมที่คิดว่าเป็นปัญหา ข้อแรกเลยที่จะต้องได้รับการแก้ไขคือไฟทางนะครับ ไฟทางเนี่ย ผมร่างนโยบายอันเนี้ยไว้ ตั้งแต่เรียนป.โทแล้ว ปัญหาหลักๆจุดหลักๆของพี่น้องชาวปทุมเนี่ยคือไฟทางที่ติดติดดับดับแล้วก็
จริงครับ
เป็นจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุเยอะมากผมเนี่ย ได้ เจออุบัติเหตุกับตัวเองเนี่ยมา2 ครั้งแล้ว เรื่องไฟถนนไฟทางอะไรเงี้ยแล้วก็ ยังไม่มีใคร ก็ยังไม่เห็นมีใครแก้ปัญหานี้ได้นะครับในแนวทางของผมที่ผมเขียนนโยบายเนี่ยที่รู้จริงเนี่ยก็คือว่าเราเขียนนโยบายไปแล้ว เราเห็นในพื้นที่ว่าจุดเนี้ยมันมืดจริงไฟแสงสว่างไม่เพียงพอ คุณรู้ไหมว่าแสงสว่างเนี่ยมันสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตถ้า คนที่ไปทำงานกลางคืนที่เข้ากะหรือว่าอะไรเงี้ยต้องใช้สัญจรไปมาในทางรถทางอะไรเงี้ยนะครับ มันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ ในแสงสว่างไม่พอแล้วก็จุดที่มันตัดร่วมอย่างเงี้ยมันมืด
ครับ
อะไรเงี้ยคนมองไม่เห็นเนี่ย เพิ่งเกิดอุบัติเหตุมาตรงน่าจะเป็นตรงบางเดื่อนะครับที่ลงไปสัมผัสมาตรงนั้นเป็นจุดร่วมที่อันตรายมากและ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผม มันเป็นปัญหาที่สะท้อนให้ผมเนี่ย เขียนนโยบายอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็
ครับผม
ผมสามารถทำได้แล้วผมรู้ว่าจะต้องทำยังไงคือบทบาทหน้าที่ของผู้แทนเนี่ยคือ บทบาทหน้าที่ของสสเนี่ยคือเอาปัญหาเข้าสภา
ถูกต้องครับ
แล้วก็เสนอหรือว่าตั้งกรรมาธิการเข้ากรรมาธิการและร่างออกมาเป็นนโยบาย นโยบายเนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ยปทุมเนี่ย อาจจะเป็นต้นแบบที่ทำให้จังหวัดอื่นๆได้รับแสงสว่างเหมือนกันกับอย่างปทุมที่ผมเขียนไว้นะในนโยบายทำไมผมถึงบอกว่า มันสามารถทำได้ถ้าคนทำเป็น ถ้าคนทำจริง
อืม
ถึงว่าเราไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเศรษฐกิจนะครับ คุณจะเห็นบทบาทผมถ้าผมได้รับเลือกเข้าไปในสสนะผมจะตามให้สุดทางเรื่องไฟเนี่ยนะครับผมจะตามให้จนได้เพราะ
ครับผม หน้าฟิวเจอร์ผมขับผ่านหน้าฟิวเจอร์บ่อยบางวันก็ติดบางวันก็ไม่ติดแล้วปัญหาที่ผมเจอรู้ไหมมันมีคนเล่ร่อนอ่ะแล้วไฟมันมืดใช่ไหมถนนมันยางมะตอยสีดำแล้วมันกลืนแสงไง ผมเคยเกือบเกือบเกือบ เกือบเกิดอุบัติเหตุเพราะคนเล่ร่อนอ่ะอยู่ดีๆมันเดินตัดหน้ารถผมแล้วผมขับมาประมาณ60-70อ่ะผมเบรกตัวโก่งเลยเพราะว่าอะไรแสงสว่างไม่พอผมมองไม่เห็นเนี่ยก็อันเนี้ยสำคัญเลย
ปัญหาจุดใหญ่มันคืออย่างนี้ครับ คุณลองไปดูในคอมเมนต์ ต่างๆได้ที่ประชาชนเรียกร้องคือ ต่างคนผลักภาระกันไปว่า มันเป็นหน้าที่ของใครของใครของกรมทางหลวงถ้าเป็นทางเมนหลักเนี่ยก็จะเป็นของกรมทางหลวงถ้าเป็นของในส่วนของอบจเนี่ยก็จะเป็นรับผิดชอบของอบจ
ครับ
ถ้าเป็นในทางหลวงชนบทเนี่ยก็จะเป็นพวกอบตหรือเทศบาล
อืม
พวกเนี้ยถ้าเราแยกแล้วก็เราแยกแล้วเรา จัดงบประมาณให้ลงไปเนี่ย โดยถูกและโดยโปร่งใสเนี่ย ผมเชื่อว่าจะไม่มีการ แบ่งแยกกันว่าเอ้ยส่วนนี้เป็นหน้าที่รับผิดชอบของใครส่วนนี้เป็นหน้าที่รับผิดชอบของใครถูกต้องไหมถ้าคนทำเป็น
นี่แหละ นี่แหละผมจะบอกว่าจะเข้าสู่โหมดปราบคอร์รัปชัน
อ่า
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคนเหนือซ่อมกระจกกระเจ๊กแม่งแพงมากเลย
ใช่
เนี่ยถึงเข้าสู่นโยบายหลักของพรรคเศรษฐกิจนี่แหละครับเนี่ยมันโกงกันสะบั้นหันแหลกเลย
ใช่
นั่นแหละฮะ
แล้วก็เวลางบประมาณลงมาคุณจำไว้เลยนะว่างบประมาณถ้าลงถูกจุดแก้ปัญหาถูกต้องแล้วโปร่งใสจริง คุณภาพชีวิตดีหมดแล้วก็จะลดปัญหาพวกนี้ไปได้ อย่างผมเสนองบลงไปเนี่ยงบมาให้จังหวัดเนี่ยผมก็จะแยกเป็นส่วนไปเลยแล้วเวลามีปัญหาเนี่ยคุณโทษคุณประชาชนเนี่ยจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นส่วนหน้าที่รับผิดชอบของใครลองตรวจสอบเข้าไปซิคุณใช้งบประมาณเนี่ยถูกต้องไหม
ครับผม ครับ
แล้วทำไมไฟถึงดับไฟดับเนี่ยคุณต้องรีบแก้ให้ประชาชน
ครับ
อันเนี้ยเราจัดระบบไว้จัดระเบียบไว้ให้แต่ละส่วนที่รับผิดชอบตรงนี้ไปก็คืองบประมาณบริหารงบประมาณเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนจริงๆ
ครับผม โอเคในส่วนเนี้ย มันผมว่าแต่เรื่องน้ำประปาผมมองว่าปทุมธานีน้ำประปาสะอาดมากสามารถดื่มได้มีปัญหาเรื่องระบบไฟแล้วเจ้าเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องเสียงสะท้อน ในปัญหาอื่นด้วยแต่คลิปนี้มัน5 นาทีแล้วเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปก่อน
ได้ครับ
ครับผม